ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ โอ้โห มือนี้มีแต่วัยรุ่นเนาะครับหน้าเวที ร้องเพลงใดขึ้นเพิ่นกระเต้นน้ำสู่เพลงสู่เพลง เปรียบเสมือนเพลงประจำวัยประจำอายุพี่บานฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกรายงานเหนือรายงานตัวกับพี่กับน้องแต่ผมมือนี่พี่น้องชาวขอนแก่นวันนี้ดีใจมากมายครับได้มาพบเจอกับพี่น้องทางโตโยต้าแก่นนครนะครับผมขอบคุณน้ำบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมกับบริษัทโตโยต้าแก่นนครจำกัดครับพี่น้องจัดงานนี้ขึ้นมาบอกเลยว่า มือนี่เฮาสิผ่อนรถบ่นี่เฮาสิผ่อนรถผ่อนหยังบ่ ผ่อนแม่นบ่เออเพิ่นมีปู่มดศอกมดสั่นหยังก็เฮาก็ไปถามมาเท่าล่ะเด้อเพิ่นนี่กู้อยู่ดอกศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์บ่นี่เรื่องไหนนี่ เออบอสศูนย์เปอร์เซ็นต์ไหนเนาะขนาดเสียกับไปออกแบบมาว่าสั่นไปไล่ขาอันข้อตูมมาไปหาเสียเอาใจลูกค้าเขาเด้อสันดอกให้บ่นี่โตยังนี่
โตโยต้าครับ
เออวันนี้หน้าเวทีมีคนโสดไหมฮะ ไม่น่าถามเนาะ <laughs> ยังก่อผัวแม่อยู่ข้างท่าพนะโอ้ยเนาะ จะสั่งกะว่าเนาะไม่หรอกโสดก็ดี โสดก็ดี แม่นบอ คุณจะคุณยาน้องซี่เกียมกับโสดนั่นน่ะก็ได้ เพื่อนมาพอออกแล้วผัวสันนี่ว่าสันอยู่น้ำหลานนี่แหละว่าสันเพื่อนมา <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณโตโยต้าแก่นนครวันนี้ที่นำพาความสนุกมาพบพอกับพี่น้องเข้าขอนแก่นบางคนอาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตาแล้วเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอยู่ขอนแก่นคือกันเนาะไหนใครไม่เคยเห็นผมบ้างครับในนี้ โอ้โห น้อยมาก แสดงว่าเห็นหน้ากันบ่อยมากแล้วนะครับตอนเย็นเราก็เจอกันที่บุญบั้งไฟนะครับผมบ้านอะไรนะบ้านสำราญตีบ้านสำราญตำบลสำราญตีมือแรงวงไงบ้านโคกตีโคกนางงามตีโอ้ตำบลโคกอะไร ตำบลสำราญตีโอ้กก็เห็นงานหลายเนาะสูอืมก็เออยังกันเลยวันนี้ขอบคุณทางทีมผู้บริหารด้วยนะครับผมที่อนุมัติงบมาให้พวกเรามาแสดงในวันนี้นะครับผมวานนี้คุณน้ำแข็งนะครับที่พระวันแมนบอลเล่นไปแล้วนะครับแล้วก็บิวกิติมาเล่นไปแล้ววันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมค่ายเพลงยกทัพมาเลยนะครับผมส่วนหนึ่งบริมาเพราะว่าส่วนหนึ่งกับไปถ่ายอยู่งานบุญบังไฟอ้าวหนึ่งผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆขอบคุณแม่ๆ เตรียมดีๆนะ เอ บี ซี เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ ผมดัง มา ขอบพระคุณครับให้ปะเนี่ยขอบพระคุณครับผมปฏิทินตี พ่อเมืองคนเด่นบำรุงบำบัดทุกข์บำรุงฉุก ผมขอฝากน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป เป็นกำลังใจ ให้ลูกหลานชาวเมืองขอนแก่นครับพี่น้องต่างชื่อต่างเสียง อีกหนึ่งฟันเฟืองของพี่น้องชาวขอนแก่นคือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับอาไม่ลืมแฟนเพลง ตราบชั่วชีวาบ่ลืมแฟนเพลง โอ้ยอยากขี่รถโตโยต้าเนี่ยเนาะ เสียงปรบมือคุ้มค่ากับค่าจ้างที่มาให้เป็นหน้าม้าในวันนี้มากครับคนละหนึ่งร้อยบาทเสร็จงานนี้ไปรับทางที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับวันนี้ดีใจมากครับผมกับคุ้มค่าจริงๆกับเหงื่อที่เราแตกสวดๆนะครับผมวันนี้พัดลมก็เปิดให้แต่นักดนตรีใช่ไหมฮะนักร้องไม่ได้เลย เออท่านผู้ชมก็เย็นสบายสบายดูแดนเซอร์เราน้ำแตกน้ำแตนแล้วน้ำผิวขนาดนี้น้ำข้างล่างขนาดไหนครับเนี่ย
เป็นจำนวนมากครับ
จำนวนมากอันนี้อันนี้เป็นคนขอนแก่นไหมเนี่ย อันนี้คนขอนแก่นไหมอันนี้คนบ้านไหนเนี่ย
คนอุดรค่ะ
อุดรเอวดีอยู่บ่นี่บ่เสียดอกบ่เสียดอกของอุดรเอวดีบ่เสียดอก อุดรมันเป็นยังไง
อุดรกับเอวดีคือจังบอดเนี่ยแหละครับผม
ตีเอา อันนี้จังหวัดใดนี่จังหวัดใด
สารคามครับ
เอาจังหวัดคนนอกพื้นที่มานี่มาจังหวัดใด
ขอนแก่นครับ
อรอดตัวคนขอนแก่นจังหวัดใดล่ะ
อุดรครับ
อุดรอ่ะอุดรไป มา ส่วนกูคนขอนแก่นเออบุเกียว ไปอาจารย์ ขอแบบเซ็กซี่แบบฝรั่งเศสเด้ออาจารย์เด้อ อันนี้เขาเรียกว่าท่าสะพานโค้ง เร็วขึ้นกว่านี้อาจารย์เร็วขึ้นกว่านี้ ไป เขามันเด็กนอกพื้นที่เขามาอยู่อาศัยบ้านเพื่อนลา ฮึบ เฮ้ย มาหมุนขึ้นลูกค้างแต่ปกติก็ได้ เศร้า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  ขั้นนั้นแล้วกันมากันขี่มักยอกเอามานี่มา สูบเมี่ยงขอนแก่นบ่ได้ให้มาขอนแก่นมาล่ามาสามขอนนี่มา เอาอาจารย์เอาแบบหมอลำเด้อบัดนี้เด้อขอนแก่นมันก็เป็นเมี่ยงหมอลำเสียงแคนไปอาจารย์ ลึบ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เจ้าก็เบิ่งคุณพ่อแล้วนะยิ้มเปื่อยๆอยู่เนาะบักกันนี่ก็ได้ พูนผู้สาวผู้แสมึงก็บ่เดาใส่ เออ มึงเห็นมาแล้วนะคุณพ่อไปแล้วจังไหนล่ะยุงสิล่ะเพิ่นเล็บตายุงสิล่ะทั้งดูตรวจทั้งเฝ้าจบธนตีเฝ้าแล้วตรวจสันดอกมาขึ้นมา ขออภัยด้วยคุณพ่อเด้อบ่หยอกบ่หยางต่ออายุขึ้นไปให้ยืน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 เอ้าจากทราบไปหาเร็วครับอาจารย์กันตีจ้า สู้สิไปใส่ สู้คือสิเป็นเพลงฝรั่งบัดนี้ ล่ำแหล่ล่ำแหล่ละ โอ้ย กูมานายสุดแดนเสือตัวเกียวเทบัน มาฟังเพลงเล่แต่สมัยโบราณเล่นี้มีแต่นานสืบต่อกันมาแลบอกพี่น้องเริ่มชีวิตชีวาส่งรายนำพามาถึงปัจจุบันคนเราไม่แน่พันแปรเปลี่ยนพันเกิดโลกเดียวกันไม่แน่ไม่นอนผมเกิดเป็นคนว่าตาบนเร่ร่อนจำใจจำจรกันเรื่อยๆไปพ่อแม่แยกทางแต่ผมยังไปปล่อยลูกเอาใบอยู่กับยากับยายพอผมโตมาได้ศึกษาเรียนรู้อยู่กับคุณครูผู้รู้ทางเดินและชอบความเพลิดเพลินด้านศิลปินมันสุดจริตการทำมาหากินด้านศิลปินนักร้องหมอลำจะทำไงเนาะ เออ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  เออ จะทำไงเนาะพ่อแม่จำจากรากแต่เยาว์วัยก็แม่ได้จากไปอยู่ประเทศฟินแลนด์หนีจากเมืองไทยไปอยู่ไกลต่างแดนประเทศฟินแลนด์นะข้ามแดนทะเล ผมร่อนเล่ตามหาคุณแม่สุดใดก็แล้วแต่เราแม่บังเกิดผมอายกมือกราบไหว้คุณพระอินทร์พระพรหมได้เจอแม่ผมผู้มีพระคุณเดียวที่กลับมาแล้วอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เออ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  กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เดี๋ยวนี้กลับมาแล้วอยู่อุดรธานีฝากน้องฝากพี่จำชื่อจำเสียงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอไอ้แฟนข้างเคียงฝากเป็นสำเนียงเสียงร้องเสียงลำอาเสียงก็ไม่เก่งมันจำเป็นต้องทำคือว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางในอาคนก็ไม่รอพอไปวัดไปว่าแล้วแต่ชะตา วาสนาพา ไป ใจยังสู้ให้เอ็นดูเดือแฟนพี่ใจยังสู้ให้เอ็นดูเดือแฟนพี่ไอเดินทางเส้นนี้ เส้นนี้ถึงมองจางสีเสา มากลาวเอาบอกลาวานขอถ้าพอไปพ่อมาเราสักท่าให้ไปอื่นเชิญไปบ้าน เชิญไปบ้านทางอุดรป่าย้อนย้อนยังอยู่คอยท่าตอนไปถอนบอกไกล ขอรับใส่ทุกทานไปบ้านหาบ่ได้ขีนสัตว์ ว่าทอได้ ก็มา ได้ ว่าตอใดก็มาได้ ว่าแต่มีข้าวสารอาหารแห้งให้กิน เฮ้ยมันคือสวนสนุกแต่สูสุดเท่ากับฉากมาเข้ากันแห่เมื่อนี้ ไปไปไป สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากไปดวงนี้ ที่มันละเมอ คิดถึงเธอแล้วไม่มีบรรลือ กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณงา ฝากไปกระซิบ หัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่สิบสี่กุมภานั่งกับนั่งเจอใช้บทถือกับไม่ละมากไอ้เสื้ออย่างคิดบางครั้งละเฮานั่งคุยกันเฮ้ยเอามานอนตักละผักทิ้งอิงรังนั่งกับใดเหลือมาเริ่มนอนอสาธุเด้อขึ้นพอละนางแห่ใครหัวใจฉันมอบให้นางกุหลาบสีแดงบรบาในทาง ดวงจิตละของพี่สบาย ดวงจิตละของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายแต่มาให้จันก็ยอมซองมาได้เยสิล้นมาได้เยสิล้นจองจำคุณปักกระต่ายยังปาทนะ กระต่ายยังปาทนะวันไหนจันทาจะหลงล้นเดือนเดียน มา ไม่สิ้นชีวิตแล้วขอชี้ต่อไป แม้มันจะไม่ให้สืบความหลัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาสั่งเจ้าจงคืนมา คืนมาบ้านเฮือนสารบอนเก่ามันก็เหม็นละเจ้าให้พื้นเหยาอย่ารอให้คือพอละคนส่งเธอนางให้คือพอละคนส่งเธอนางการเครื่องมันบางใจให้ส่งคืนเธอนอง ให้ส่งคืนเธอนางนอง เต้นดีๆนะสูให้มันถือกันเด้อมือนี่ แป๊บมันคือแดนเซอร์หมอลำแต่มือเนี่ย ประกาศเองแห้งจากอีพ่อแล้วอยู่นะฮะ มันร้องมันรบมันเจ็บระบบระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเข้าสีเขาเรื่องหอ ดังไปในงานมันดังสาธารสาลังกางานก่อนไอสาโทกอกสะถึงขึ้นนี่เสียเขาแท้ๆละน้อง เขาคงสีขันเขาคงสีย่องเดินบอกคอยเหาะละแต่สีเฮ็ดกันโลดเพราะว่าอยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันบัดเอาบุญเอลสะเด้อสาวคอยได้ขึ้นสวรรค์สั้นได้อื่นไอแน่เด้อยามเรือมีแหงขึ้นฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับข้าว ให้ขึ้นหอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดเศร้าก่อนแล้ว อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่เด้อและยามเธอมีแหงชาวบ้านเงินหนาหน้าตากาล้อบ้านหลังพ่อวังอาใจน้องมันแค่บางบางถึงเงินเขาป่วยมันกะเลขแหวง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พลาดบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสีเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนสอดแจ้งคิดเดี๋ยวจังแม่นสะแลงใจ แสบดีมีแห้งแสบแดงมีเฮียลืมไอใดได้ขึ้นสวรรค์สั้นได้อื่นไอแน่เดือยามเธอมีแห้งขึ้นฮอตไอแน่เดือ ยามเธอละกอดกันกับข้าว ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดเศร้ากอดแลงอาเอิญไอแน่เดือ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เอิญเสือไอเบาๆ แน่เดือละยามเธอมีแห้ง เอิญไอ้เนี่ยเห็นมาได้ขี่รถโตโยต้าป้ายแดงก็เอิญไอ้เนี่ยล่ะ ไอ้สิถอยขึ้นกันละหาเงินก่อน ขึ้นฮอตไอ้เนี่ยเดือ ยามเธอละกอดกันกับข้าว ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยอยากกอดเศร้าก็แล้ว เอิญไอ้เนี่ยเดือ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาวเอิญชื่อไอ้เบาๆแน่เดือและยามเธอมีแหงเจ้าบ้าเงินหนาหน้าตากาล้อบานหลังพ่อวังใจน้องมันเพบางบางถึงเงินเขาป่วยมันกะเลยแกว่ง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พาดบานหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสีเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนสอดแจงคิดเดี๋ยวจังแม่นสะแลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดงมีเฮียลืมไอใดได้ขึ้นสวรรค์สั้นได้อื่นไอแน่เดือยามเธอมีแห้งขึ้นฮอตไอแน่เดือ ยามเธอละกอดกันกับข้าว ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่าที่เคยอยากกอดสู้กันแล ง อาอื่นอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำขาว เรียกผู้ใหญ่บ้านเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง เรียกโตโยต้าเบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหง มัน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  เห็นว่าล่ะกูบอกแล้วลงไปเดาข้างล่างมันเสียเงิน ครับแม่ ได้ครับผมใส่กล้องแม่น่ะยิ้มมากลูกชายตีเนี่ย โอ้ เห็นบ่ล่ะ เดาแล้วก็ได้เงินลอยอยู่ด้วยเห็นบ่ ยังก็แม่ ลงไปยืนกับแม่เนี่ยโอ้เอาคิดสันนะป๊าดเอาเอา ถ่ายรูปแล้วไปจองรถพร้อมเด้อแม่เด้อ เอาฟังเพลงแล้วฟังล่ำซ้ำตืมให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อไส้ครับพี่น้องมามามา เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดข้าวหนึ่งได้แม่เด้อ